ปู่เอ้ยปู่ มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาปู่ มาหาแนวทางโค้งสุดท้ายเด้อปู่เด้อ ให้ลูกให้หลานให้ญาติให้โยมเด้อปู่เด้อ งวดนี้ปู่ โอ้ เห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าเป็นเลข 5 ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับมาที่วัดหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมามื้อนี้นะครับเนาะ ก็มาหาแนวทางครับ โค้งสุดท้ายครับ งวดประจำวันที่ 1 นะครับเนาะ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ก่อนที่จะไปขอโชคขอลาภแนวทางโค้งสุดท้ายจากหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะนะครับเนาะ ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สาธุ ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่วัดหลวงปู่หมุน ในผู้ข้าเข้ามากราบนมัสการสรีระหลวงปู่หมุน เพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภแนวทางโค้งสุดท้าย ก็ขอจงให้เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางด้วยเถิด สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ผมมีความเชื่อเหลือเกินนะครับเนาะ ว่าองค์หลวงปู่หมุนให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขอที่เราอธิษฐานในทางที่ดีครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าถ้าหากว่าขอในทางที่ซั่วๆ นะครับเนาะ หลวงปู่บ่ให้ครับ หลวงปู่ไม่ให้จริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ต้องขอในสิ่งที่ดีๆ โดยเฉพาะนี่ครับ ผมก็อยากสิขอให้หลวงปู่หมุนนะครับ จงบอกโชคบอกลาภสามตัวสองตัว ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งครับ ช่วยเหลือให้ประชาชนหมดหนี้หมดสินเด้อปู่ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นพญาครุฑนะครับเนาะ พญาครุฑ องอาจมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เปิดโชคเปิดทางเด้อพญาครุฑ ปู่เอ้ย ปู่ มื้อนี้ผู้ข้ามีความเดือดร้อนนะปู่เอ้ย เป็นตัวแทน FC คนไทยทั่วประเทศ ปู่เอ้ย ปู่ จงปกปักรักษาดูแลประชาชนชาวไทย และกะทหารกล้าทุกๆ คนเด้อปู่เด้อ อีกอย่างปู่เอ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีละปู่ ซึ่งบางคนกะมีหนี้มีสินหลายละปู่ ชักหน้าบ่ถึงหลัง ชักหลังบ่ถึงหน้าปู่ ก็ขอให้ปู่จงปลดหนี้ปลดสินให้แน่เด้อปู่เด้อ ลูกขอเป็นเลขสามโตเด้อปู่ เลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วกะเป็นเลขสองโตเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ไปกราบสรีระหลวงปู่หมุนครับ อยู่บนเจดีย์ครับท่านผู้ชมครับ พื้นเฉอะแฉะนะครับเนาะ ฝนตกทั้งวัน ตกแต่เมื่อคืนพุ้นครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ตกได้ตกดีนะครับเนาะ ถึงฝนสิตกจังใดก็บ่ย่อท้อแล้วครับ มาหาแนวทางฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะครับเนาะ ถึงสิมีเหตุการณ์บ่สงบทางบ้านเฮาครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารคงจะปกป้องรักษานะครับเนาะ เชื่อใจทหารไทยได้ครับท่านผู้ชมครับ รับรองไม่มีปัญหานะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นโรงแก้วครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นโรงแก้วที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ปู่ก็นอนนิ่งสงบแล้วเนาะ ละสังขารที่โรงแก้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนใดเนาะ ไม่เคยเห็นองค์หลวงปู่หมุนครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ได้เห็นแล้วก็จงมีโชคมีลาภเด้อครับ ก็ให้ยกมือสาธุสาธุ ขอพรขอโชคกับปู่เด้อครับ ปู่เอ้ยปู่ มื้อนี้ผู้ข้าในนามชินบาร์เบอร์ Studio เป็นตัวแทน FC เด้อปู่เด้อ เป็นตัวแทนพี่น้อง มาขอโชคขอลาภกับปู่ ก็ขอให้ปู่จงโปรดเมตตาให้ พุทธศาสนิกชนทุกคนเพิ่นมีโชคมีลาภ มีดีมีศีลเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ เสียงคล้ายๆ แสงป๊อบๆ แวบๆ ครับ เกิดจากอะไรครับ หรือว่าปู่แสดงปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชมครับ สังเกตเอาเนาะ อุ้ยครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เกิดแสงดำขึ้นมาครับ อะไรครับนี่ แสดงว่าปู่รับทราบครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุปู่ จริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้กล้องผมก็ยังถ่ายชัดเจนครับ มาตอนนี้กลับมืดครับ เอาอีกแล้วครับ กล้องเกิดแสงไฟสว่างครับ สาธุ สาธุครับ ซึ่งผมมีความเชื่อว่าปู่แสดงปาฏิหาริย์ครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ งวดนี้มีลุ้นนะครับเนาะ มีลุ้นอีหลีครับงวดนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มีลุ้นจริงๆ ครับ มีลุ้นจริงๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมากราบองค์หลวงปู่หมุนที่เป็นหุ่นจำลองเสมือนจริงเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุปู่ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ผมก็ต้องนำเครื่องชุดบูชาดอกไม้มาถวายปู่นะครับเนาะ ครับ เป็นชุดดอกไม้ที่สวยงามนะครับเนาะ ปู่เอ้ย ปู่ มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาปู่ มาหาแนวทางโค้งสุดท้ายเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ปู่จงออกมารับชุดบูชาดอกไม้จากญาติจากโยมเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุปู่เอ้ย ตอนนี้จังหวัดของเฮาปู่ ชาวบ้านญาติโยมมีความเดือดร้อนเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ปู่จงปกปักรักษาทั่วประเทศเลยล่ะปู่ บ่ว่าสิเป็นจังหวัดใดก็ซ่าง ตอนนี้ก็ให้ปู่จงช่วยปกป้องเด้อปู่เด้อ รักษาผืนแผ่นดินไทย ให้ประชาชนญาติโยมสุคน และก็เหล่าทหารทั้งหลาย ให้เพิ่นปลอดภัยเด้อปู่เด้อ ปู่ แล้วก็ลูกก็อยากขออีก ปู่ก็ขอโชคขอลาภแนวทางโค้งสุดท้ายเด้อปู่เด้อ งวดประจำวันที่ 1 ปู่ เดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคม ปี พ.ศ. 68 ปู่ คันว่าปู่สิให้ลูกให้หลานตัวใดก็ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ เนาะครับเนาะ บางเทื่อบางครั้งความเชื่อเนาะครับเนาะ มันก็ห้ามกันบ่ได้ครับ ห้ามกันบ่ได้อีหลีครับ ไผสิว่างมงายหรือว่าจั่งใดก็ซ่างเนาะครับเนาะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับ นี่นะครับเนาะ เป็นรูปภาพขององค์หลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ อายุปู่นะครับเนาะ อายุปู่ได้ 109 ปีครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขอาถรรพ์เนาะครับเนาะ 109 ปี ซึ่งก็ออกบ่อยเหลือเกินครับ 0990 หรือว่า 1991 นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เดินไปข้างล่าง ไปขอโชคขอลาภ แต่ก่อนที่จะไปขอโชคขอลาภกับปู่ครับ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมเนาะ สวดคาถาบูชาหลวงปู่หมุนครับ เพื่อเสริมบารมี เสริมโชค เสริมลาภ สาธุ สาธุ มาสวดคาถาบูชาหลวงปู่หมุนด้วยกันครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล มหาลาโภ ปูเชมิ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ได้ฤกษ์ได้ยามอันดีแล้วครับ ผมสิพาท่านผู้ชมเนาะ ไปด้านล่างครับ เพื่อที่จะไปขอโชคขอลาภจากองค์หลวงปู่โค้งสุดท้าย เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัว และก็เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวนะครับเนาะ ปู่เอ้ย บัดนี้ลูกก็สิได้ลงไปข้างล่างได้ปู่ บัดนี้ ปู่ก็จงไปหยิบโชคหยิบลาภให้ลูกให้หลานให้ญาติให้โยมนะปู่เด้อ งวดนี้ปู่ขอตรงๆ เจาะเอาตามันเด้อปู่เด้อ เจาะเอาตามัน เม็ดเดียวเลยปู่ อย่าให้หลายตัวเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเงินหน่อยทุนหน่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้บอกกล่าวปู่นะครับเนาะ ก็สิได้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางไปขอโชคขอลาภด้วยกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ มีโชคมีลาภกับปู่ครับงวดนี้ครับ ผมก็สิได้ตั้งจิตตั้งใจแล้วครับ ขอกับปู่สามตัวดีๆ ตรงๆ นะครับเนาะ ผมมีความเชื่อว่าครับงวดนี้ครับ ปู่ต้องให้แน่นอนครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาด้านล่างครับ เพื่อที่จะหาแนวทางและก็ขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายกับหลวงปู่หมุนครับเนาะ เอาไปฝากเอาไปต้อนท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็ได้มีชาวบ้านครับ มาอาศัยพึ่งบารมีขององค์หลวงปู่หมุนครับ ซึ่งก็ได้อพยพมาจากกันทรลักษ์เนาะ ชายแดนมาพึ่งบารมีขององค์หลวงปู่หมุน ก็ขอให้องค์หลวงปู่หมุนครับ จงคุ้มครองให้พี่น้องชาวไทยของเฮา จงปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อปู่ ญาติโยมลูกหลานกะมีหนี้มีสินพะรุงพะรังปู่ ก็ขอความเมตตาจากปู่เด้อปู่เด้อ ลูกหลานญาติโยมเดือดร้อนอย่างนี้ปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดเด้อปู่เด้องวดนี้ ก็ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภปู่ เสกโชคเสกลาภลงในไหเด้อปู่เด้อ สาธุ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกขอส่องตัวเลขที่แขนปู่นะครับเนาะ เพราะว่าผมย่างเข้ามาครับ เห็นเลขอยู่ตรงแขนปู่ครับ เอาละปู่เอ้ย สิให้ลูกให้หลานตัวใดก็ปรากฏให้ชัดเจนเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เป็นเลขอะไรครับท่านผู้ชมครับ ที่แขนปู่ ขอชัดๆ หน่อยเด้อปู่เด้อ ลูกขออนุญาตปู่ ไม่ได้มาลบหลู่ปู่ ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขอะไรครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นแต่เป็นเลข 3 ครับเนาะ 3 อะไรเนาะ หรือว่า 35 ครับ ขออนุญาตนะปู่เด้อ แป๊บๆ ครับ ผมสังเกตเห็นเลขปรากฏตรงแขนปู่ครับ หรือว่าปู่จะให้โชคให้ลาภ โอ้ เห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าเป็นเลข 5 ครับ เลข 5 กับเลข 2 ครับเนาะ หรือว่าปู่จะให้ 52 ครับ สาธุ สาธุ อ่ะ ตรงมือผมครับ ตรงมือผมเป็น 5 กับ 2 ครับ สาธุเด้อปู่ ให้ออกตัวนี้เด้อปู่เด้อ อ่ะ พุทธศาสนิกชนก็สิได้เมิดหนี้เมิดสินละปู่ อ่ะ ซึ่งผมเห็นเลขปรากฏที่แขนปู่นะครับเนาะ เมื่อกี้ก็คือ 52 ครับ เอาละปู่ บาดนี้ ลูกสิขอเป็นเลขจากไหเด้อปู่เด้อ อ่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือนสิงหา ปีพุทธศักราช 2568 ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดปู่ก็ขอให้ปู่จงไปสิงสถิต ก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากปู่ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ชายปู่ สิเป็นกะทอกกะเทยกะซ่างปู่ โตสิต่ำดำเตี้ยลงผอกลงพุงหัวหลอกหัวล้านกะตามปู่ ขอให้ปู่ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นปู่ ให้หมุนเลขจากกองสลากเด้อปู่เด้อ ให้มาตกอยู่ในไหปู่ ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุพเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวังตัง ชยเตเปมังอุปลัง วโยโทเกจะ ปุพเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวังตัง ชยเตเปมังอุปลัง วโยโทเกจะ ปุพเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวังตัง ชยเตเปมังอุปลัง วโยโทเกจะ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกเนาะ ผมจะขอปู่เป็นเลขสลากสองตัวเด้อปู่เด้อ สองตัวล่างปู่ เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เด้อปู่เด้อ เลขล่างปู่ สองตัวปู่ เอาละปู่ ขอให้ปู่จงหยิบใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกเนาะ ตัวแรกครับ อึบ เอาละครับ ครับ ปู่ให้แล้วครับ ตัวแรกครับ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวครับ ตัวแรกมาแล้วครับ เป็นเลข 9 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 9 สาธุ สาธุ ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน เป็นเลข 9 ครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับ สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวนะครับเนาะ เลขท้าย 2 ตัว เอาละปู่เอ้ย ตัวสุดท้ายละ หยิบใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ญาติโยมสิได้หมดหนี้หมดสินปู่ เอาละครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ครับ ตัวสุดท้าย อึบ เอา ปู่ให้ตัวนี้ครับ ปู่ให้ตัวนี้ครับ เป็นเลขอะไรครับ ชัดเจนไหม เลขอะไรครับ เป็นเลข 5 หรือเลข 3 ครับ เดี๋ยวดูนะครับเนาะ เลขอะไรเนาะปู่บาดนี้ เขาบอกชัดเจนนะปู่บาดนี้ ไม่ชัดเจนจริงๆ ครับ ปู่เอ้ย ขอใหม่เด้อปู่เด้อ ลูกนี้ไม่ชัดเจนปู่ ไม่รู้เป็น 9 อะไรครับนี่ ตัวสุดท้าย อ่ะ ไม่ชัดเจนครับ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน เอาละปู่ ขอหยิบใหม่ปู่ ขอหยิบให้ใหม่เด้อปู่เด้อ เอาให้ชัดเจนนะปู่ เอาละครับ ตัวนี้ชัดเจนครับ เป็น 9 9 เอา ปู่ให้เช่นนี้นะครับเนาะ เป็น 99 หรือว่า 96 นะครับเนาะ หรือว่า 96 สาธุ สาธุ อ่ะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัวครับเนาะ หรือว่าเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ครับ เอาละปู่เอ้ย บาดนี้ ขอความเมตตาเด้อปู่เด้อ คันปู่ใช้จะได้กะจงหยิบให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ เป็นเลข 3 ตัวปู่ สาธุ สาธุ มาแล้วครับ เลข 3 ตัว ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก เป็นเลข 0 นะครับเนาะ เป็นเลข 0 สาธุ สาธุ เอาละปู่ ตัวที่ 2 แล้วเด้ปู่บาด อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยนเด้อปู่เด้อ อย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวปู่ สาธุ สาธุ เอาละครับ ตัวที่ 2 ครับ มาลุ้นกันเลยนะครับเนาะ เอาละครับ ปู่ให้แล้วครับ ตัวที่ 2 ครับ ว่าจะเป็น 0 อะไรครับ ตัวนี้คงเป็นเลข 5 ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน 05 ครับ 05 05 จริงๆ ครับ 05 จริงๆ นะครับเนาะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวสุดท้ายจริงๆ ให้เข้าตรงๆ เด้อปู่เด้อ อย่าให้ 81 เป็น 77 เป็น 16 เป็น 99 เป็น 6 ปู่ สิให้ตรงใดขันโป๊ะโป๊ะไปเลยเด้อปู่เด้อ ขอตรงๆ ปู่ อย่าให้เคลื่อน แม้แต่แต้มเดียวปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลังเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเงินหน่อยปู่ สาธุ สาธุ เอาละครับ ปู่ให้แล้วครับ ตัวสุดท้าย ว่าจะเป็น 05 อะไรครับ ท่านผู้ชมครับ อะไรครับ ไม่ชัดเจนอีกแล้วนี่ ลูกนี้ตัวอะไรครับ 05 อะไรครับ เอาละครับ ไม่ชัดเจนจริงๆ ครับ ดูไม่ออกเนาะ 051 หรืออะไรครับ ไม่ชัดเจนครับ ปู่ขอใหม่เด้อปู่เด้อ ขอใหม่ปู่ เอา ขอชัดๆ เลยเด้อปู่เด้อ อย่าให้ลูกต้องแปลเถอะปู่เอ้ย เอาละครับ เป็นเลข 5 ครับ 055 นะครับเนาะ 055 ครับ มาสรุปกันนะครับเนาะ มาสรุปกันสำหรับโค้งสุดท้ายครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือนสิงหา ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ปู่ก็ให้โชคให้ลาภเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ เลขสามตัวครับ จับอยู่ตั้งหลายเทื่อนะครับเนาะ เพราะว่าจับเทื่อแรกก็บ่ชัดเจนครับ เลขสามตัวครับ ปู่ให้ก็คือ 055 นะครับเนาะ 055 ท่านผู้ชมสิไปตัดเล่นเป็น 50 05 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสองตัวครับ ปู่ให้เป็น 99 นะครับเนาะ เป็น 99 ชัดเจนครับ แต่ที่ในแขนปู่ปรากฏที่ผมเห็นตรงนี้ครับ ผมคิดว่าปู่แสดงปาฏิหาริย์ครับ ให้เห็นตัวเลขในแขนปู่ครับเนาะ ก็คือ 52 ครับ 52 ครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ สามตัวได้แก่ 055 สองตัว 99 และ 52 ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะองค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงมีโชค มีลาภ แล้วก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับ ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ ให้ญาติโยมเขาหมดหนี้หมดสินปู่ครับ นี่ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ